เหมือนมันพูดอะไรไม่รู้อะ
มึงจะเอาไง
ทำไมเวลาแมวกัดจะขนจะตั้งเลย
เงาสิ กลัวที่ไหนเล่า เอาสิ เอาสิ มึงเปิดก่อนสิ เอาว่าใครจะทนโดนยุงกัดให้นานกว่ากันเอาสิ แน่จริงมึงเปิดก่อน กลัวที่ไหนเล่า แต่ที่รู้ยุงกัดกูเย่แล้ว
โอ้โห
มาสิ ไอ้ที่กูร้องในยุงกัด หลังจบคลิปนี้ต้องใส่ต้องแจกยาอมโบตัน แก้เจ็บคอ